ขอเชิญชวนชาวแพร่ร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี วันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมกอเป่า พบกับกิจกรรมมากมาย วันที่ เจ็ด การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ชมนิทรรศการ พระราชกรณียกิจ เจ็ด ทศวรรษ และการจุดพลุเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบ ดวง หกโมงเช้าวันที่ แปด ชวนชาวแพร่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติโดยเริ่มต้นที่ประตูชัยไปตามกำแพงเมืองแพร่ วันที่ เก้า ตักบาตรเช้า ลงนามถวายพระพร เจริญพระพุทธมนต์เย็นชมดนตรี ซิมโฟนีออเคสตรา จินตลีลาประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ชมการแสดงพลุชุดเฉลิมพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ แล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด การแข่งขันเปตอง ตลาดนัดแรงงาน การสอนวาดภาพ การประกวดภาพถ่าย รวมถึงการแสดงณเวทีกลางทุกคืน